สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนนายจตุพรพรหมพันธุ์ Facebook ไลฟ์สดระบุว่าการปล่อยให้พ่อผู้ครอบครองนายกลูกเพ่นพ่านยุ่งโชว์วิสัยทัศน์กล้าชงนโยบายการเมืองบริหารประเทศยิ่งจะเกิดความเสียหายกับรัฐบาลและเท่ากับฉุดดึงนายกลูกให้เดินไปถึงจุดสลบได้เร็วยิ่งขึ้น ต้องถามทักษิณชินวัตรก่อนคุณเป็นใครเมื่อเป็นคนต้องห้ามเป็นสมาชิกพรรคการเมืองไม่ได้และยังถูกตัดสิทธิทางการเมืองตลอดชีวิตแล้วถลำโชว์วิสัยทัศน์มาขณะนี้รัฐบาลควรทำกฎหมายนิรโทษกรรมให้เลยเพื่อจะได้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง อีกทั้งถามว่าหากบ้านเมืองคดีปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันจริงจังคนในชาติบ้านเมืองสรรเสริญเยินยอคนต้องคดีทุจริตคอร์รัปชันไม่ได้ดังนั้นบ้านเมืองกำลังอยู่ในช่วงมึนงงกับคนต้องคดีทุจริตคอร์รัปชันจากการถูกศาลพิพากษาและตัวเองยอมรับว่าทำผิดจริง เหตุนี้จึงไม่ใช่ว่าใครจะมาพูดว่าจะทำอะไรถ้าไม่ดูภูมิหลังจะเข้าใจอะไรผิดมากหรือทำให้คนลืมว่าคอร์รัปชันไม่มีความหมายถ้ามี Vision Thailand คนไทยอยู่ในสภาพถูกสะกดจิตหรืออย่างไร นายจตุพรกังขาว่าสิ่งสำคัญเมื่อคนสงสัยตัวตนนายกคนใหม่ชื่ออุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรอยู่แล้วเอาคนที่เป็นพ่อเคยต้องคดีทุจริตคอร์รัปชันมาครอบครองลูกเป็นนายกที่มีหน้าที่บริหารประเทศส่วนผู้เป็นพ่อถูกห้ามมีหน้าที่แต่ทุกเรื่องกลับมาชี้นำรัฐบาลชุดนี้แบบเบ็ดเสร็จอีกอย่างแต่ละเรื่องที่พูดล้วนเป็นนโยบายของรัฐบาลชุดนายกเศรษฐาทวีสินพยายามทำแต่ไม่สำเร็จรวมทั้งบอกว่าปัญหาคือคนไทยจะยอมให้แต่ละเรื่องที่เป็นปัญหาสร้างความเสียหายต่อชาติบ้านเมืองเกิดขึ้นมาได้หรือไม่เช่นเรื่องบ่อนคาสิโนเรื่องที่ดิน เก้าสิบเก้า ปีเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตแม้ยอมจ่ายเงิน เป็นเงินสดจำนวนหนึ่งแต่ส่วนที่เหลือจำนวนมากยังจ่ายเป็นดิจิตอลและเป็นส่วนที่เอื้อกลุ่มทุนได้ประโยชน์อยู่กับเป้าหมายการขายอสังหาริมทรัพย์ที่ต้องการฟอกเงินให้เข้าระบบเทคโนโลยี พร้อมเชื่อว่าเหตุนี้บ้านเมืองกำลังเข้าสู่ความหายนะอย่างใหญ่หลวงมากที่สุดดังนั้นหวังว่าเรื่องคุณสมบัตินายกและเรื่องกรณีชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจคนมีหน้าที่อย่าปล่อยไว้เนิ่นนานเพราะถ้ายิ่งเกิดความเสียหายจะแก้ไขปัญหายากขึ้นขอถามว่าขณะนี้คณะกรรมการปปช.ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วหรือยังเพราะเมื่อกล้าขอภาพในสิ่งที่โรงพยาบาลตำรวจบอกกล้องเสียแสดงว่ามีภาพบางส่วนอยู่ในมือแล้ว ประเทศเดินมาถึงจุดเสียหายมากเพราะแต่ละเรื่องราวนั้นเป็นเรื่องเก่าแต่เรื่องกำลังจะทำให้เกิดความหายนะและจะเป็นผลประโยชน์ชาติได้อย่างไรดังนั้นประเทศเดินมาถึงจุดเสียหายมากเพราะแต่ละฝ่ายปล่อยปละละเลย นายจตุพรเชื่อว่าหลังจากรัฐบาลแถลงนโยบายแล้วกรณีสนามกอล์ฟอัลไพน์จะเป็นจุดสลบของนายกและจะเป็นอื่นไม่ได้เลยเมื่อเทียบเคียง จะเข้าสู่เรื่องจริยธรรมจึงย่อมหลุดรอดยากมากและดิ้นมุมไหนก็ดิ้นไม่ออกสิ่งสำคัญอยากรู้เหมือนกันว่าคนมีหน้าที่จะทำกันอย่างไร อีกทั้งบอกว่าทักษิณยัดเยียดความคิดตัวเองให้เป็นของไทยแต่ยังหลุดคำพูดที่น่าสงสัยหลายอย่างเช่นอ้างป่วยขั้นวิกฤตแต่บอกตั้งแต่กลับมากินไวน์ประจำดังนั้นสุขภาพย่อมไม่เข้าข่ายได้พักโทษและแสดงว่าไม่ได้ป่วยรุนแรงวิกฤตส่วนทักษิณพูดเรื่องคดีม หนึ่งหนึ่งสองก็บอกไม่รู้ว่าถูกนักข่าวเกาหลีใต้อัดบันทึกวิดีโอไว้อีกอย่างยังกล้าการันตีเรื่องการรัฐประหารซึ่งจะเอาอะไรมาการันตีเมื่อตัวเองยังเอาตัวเองไม่รอดเพราะการยึดอำนาจที่ผ่านมาสองครั้งล้วนมาจากตัวเองเป็นสาเหตุทั้งสิ้น และครั้งนี้ถ้ามีรัฐประหารอีกตัวเองก็จะเป็นสาเหตุอีกแน่ เมื่อถึงขั้นนี้แล้วไม่ต้องไปคิดเป็นอื่นว่าใครมีอำนาจตัวจริงในทางปฏิบัติอยากให้ออกมาพูดให้มากขึ้นทุกวันเราจะได้ดูน้ำยาของสังคมนี้เช่นกันว่าจะเอากันยังไงเพราะถ้อยคำพูดโชว์วิสัยทัศน์เมื่อ ยี่สิบสอง สิงหาคมหลายคนบอกประเทศกำลังพลิกฟื้นแต่ถ้าพิจารณาให้ดีจะเห็นว่าบ้านเมืองกำลังเกิดวิกฤตรอบใหม่คนมีสติสัมปชัญญะจะยอมให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นไม่ได้ดังนั้นการลุกแก่อำนาจเหิมเกริมไม่รู้จักสถานะตัวเองจะนำไปสู่หายนะกันอีกรอบหนึ่ง ส่วนการตั้งครม.นายจตุพรบอกว่าไม่ง่ายและไม่เชื่อว่าคณะกรรมการกฤษฎีกาจะการันตีจริยธรรมได้อีกอย่างทักษิณพูดว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหรือบิ๊กป้อมไปขอเป็นประธานปปช.เมื่อไม่ให้เป็นแล้วโกรธ อย่างไรก็ตามในช่วงที่ทักษิณเป็นนายกช่วงนั้นประธานองค์กรอิสระไม่ได้เป็นอำนาจของรัฐบาลแต่เป็นอำนาจของวุฒิสภาที่มาจากการเลือกตั้งดังนั้นสมัยนั้นรัฐบาลถูกสงสัยว่าครอบงำสวและตั้งองค์กรอิสระสิ่งที่พูดนี้จึงยิ่งกว่าเป็นใบเสร็จเสียอีก สำหรับพรรคพลังประชารัฐหากอ่านเกมปรับทัพเข้าร่วมรัฐบาลแล้วเชื่อว่าพลังประชารัฐขยับเอาข้อบังคับพรรคตามกฎหมายพรรคการเมืองมาขึงการแตกแยกของสสไว้เพื่อจะได้อ้างทำผิดกฎหมายอย่างไรในอนาคตและที่สำคัญพลเอกประวิตรไม่ได้ออกมาตอบโต้อะไรดังนั้นแต่ละเรื่องของรัฐบาลดูเหมือนง่ายแต่จะเต็มไปด้วยความยากลำบากทั้งสิ้น กฤษฎีกาจะการันตีจริยธรรมคนได้อย่างไรเพราะเป็นเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญและศาลจะไม่รับวินิจฉัยก่อนที่จะเป็นรัฐมนตรีเหตุนี้จึงทำให้การตั้งครม.ยากมากและเสี่ยงมากดังนั้นรัฐบาลย่อมเดินไปเข้าเขตการตรวจสอบของศาลรัฐธรรมนูญอย่างเลี่ยงไม่ได้ นายจตุพรบอกว่ายิ่งพรรคการเมืองเจอชะตากรรมไม่ต่างกันอีกทั้งพรรคไทยสร้างไทยทยอยไล่สสพ้นพรรคข้อหาผิดจริยธรรมร้ายแรงและพรรคการเมืองใดจะกล้ารับสสคนนั้นเข้าสังกัดพรรคดังนั้นการเมืองจึงเดินไปสู่จุดอับกันเต็มทีส่วนจะนำไปสู่อะไรนั้นต้องรอดูกันเป็นระยะตามลำดับและที่สำคัญวิสัยทัศน์ที่พูดมาทั้งหมดไม่ใช่จะทำกันง่ายๆเพราะเสียการเมืองและพรรคเสียศรัทธาไปแล้ว ทุกเรื่องราวที่ปรากฏขึ้นเรื่องบ่อนคาสิโนการขายแผ่นดินให้ต่างชาติ เก้าสิบเก้า ปีสุ่มเสี่ยงมากจึงเชื่อว่ารัฐบาลชุดนี้อาจจะไปเร็วก็ได้เรื่องดิจิตอลวอลเล็ตก็ทับซ้อนผลประโยชน์แม้แจกเป็นเงินสดในก้อนแรกแต่เป็นเงินจ่ายน้อยส่วนเงินแจกดิจิตอลวอลเล็ตเป็นจำนวนมากกว่า สามแสน ล้านจะไปอยู่ที่ชุดหลังแสดงกลกบทับซ้อนผลประโยชน์กลุ่มทุนเอาไว้อยู่ดี นายจตุพรบอกว่าแม้ประชาชนยามนี้อ่อนแอแต่การออกมากระตุ้นของทักษิณจะยิ่งทำให้ประชาชนเริ่มไม่พอใจรุนแรงขึ้นทุกขณะเพราะสังคมอึดอัดคนจึงอึดอัดยิ่งขึ้นจากการเอาคนที่มีปัญหาทุจริตไปแสดงวิสัยทัศน์ดังนั้นคาดว่าทิศทางจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอีกรอบหนึ่ง ในแต่ละเรื่องราวมันกำลังใกล้ถึงจุดจบเต็มทีแล้วเมื่อประชาชนถูกท้าทายดังนั้นต้องรอนับเวลาถอยหลังกันเพราะนานวันคือความหายนะชาติและภาคประชาชนอย่าหวังสู้กับความเหลื่อมล้ำการตรวจสอบทุจริตยิ่งเมื่อคืนวันแสดงวิสัยทัศน์นายทุนเจ้าสัวอยู่ครบแล้วจะไปสู้เรื่องอะไรจะแก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้
สังเกตว่าประเทศนี้เนี่ย เราปล่อยให้ผู้ครอบครองเนี่ยเพ่นพ่านกัน เพราะว่าแต่ละเรื่องที่ พี่นกเขาได้ฉายภาพไปแล้วแล้วก็มีข้อสรุปเรียงเรื่อง
อืม
ของเนื้อหาทั้งหมด ที่ได้พูดเมื่อวานนี้ ปัญหาก็คือว่า คุณเป็นใคร
เออ
เอาว่าก่อนคุณเป็นใคร
ต้องถามนะต้องถามคำถามนี้เลยเออ
อ่า คุณเป็นบุคคลต้องห้ามทางการเมือง เป็นสมาชิกพรรคการเมืองก็ไม่ได้ ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิต แต่มันถลำมาขนาดนี้ก็ให้รัฐบาลใหม่เนี่ย ทำนิรโทษกรรมได้เลย
อืม
นะครับให้มาดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้ ให้รู้แล้วรู้รอดกันไป คือบ้านเมืองเรานั้นถ้าจะคิดปราบปรามเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย คนในชาติบ้านเมืองเนี่ยจะมาสรรเสริญเยินยอคนทุจริตคอร์รัปชันไม่ได้นะ
อืม
เราเนี่ยนะครับกำลังอยู่ในช่วงที่มึนงง
อืม
ว่าเขาต้องคดีทุจริตคอร์รัปชัน ศาลพิพากษาและตัวเองยอมรับว่ากระทำความผิดจริง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ไม่ใช่เรื่องว่าใครมาพูดว่าจะทำอะไร แต่ว่าถ้าไม่ได้ดูภูมิหลังเนี่ย เราจะเข้าใจอะไรผิดมากเลย
อืม
ทำให้คนมันลืมครับว่า เรื่องการคอร์รัปชันเนี่ยนะครับไม่มีความหมายถ้ามี Vision
อืม
Thailand
อืมอืมอืม
เห็นไหม คนไทยเนี่ยนะครับ อยู่ในสภาพเหมือนถูกสะกดจิตหรือยังไง
อืม
และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า คนเขาสงสัย ความเป็นตัวตนของนายกรัฐมนตรีคนใหม่อยู่แล้ว
อืม
ทีนี้ก็เอาบุคคลที่ต้องคดีทุจริตคอร์รัปชันคืออยู่ในบ้านอีกนะครับพ่อลูกก็ครอบครองกันได้
อืม
แต่ว่าไม่ใช่ครอบครองประเทศ เพราะว่าเมื่อลูกเป็นนายกรัฐมนตรีนั่นเนี่ย นะครับมีหน้าที่ส่วนตัวเองเนี่ยเขาห้ามมีหน้าที่ ยกเว้นว่าอะไรที่ไม่เป็นทางการแต่ทุกเรื่อง เป็นการชี้นำ
อืม
รัฐบาล ชุดนี้แบบเบ็ดเสร็จแล้ว เพราะแต่ละเรื่องก็เป็นนโยบายที่รัฐบาลเศรษฐาพยายามจะทำ และก็ทำไม่สำเร็จ
อืม
ปัญหาก็คือว่าคนไทยจะยอม ให้แต่ละเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้หรือไม่ คือเรื่องที่เป็นคุณกับประชาชนไม่มีปัญหาหรอก นะครับแต่ว่าเรื่องที่จะเป็นความเสียหายให้กับประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ย เรื่องบ่อนอย่างเนี้ย เรื่องที่ดินเก้าสิบเก้าปี ดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยสุดท้ายนี่ ก็ที่เราพูดเรื่องเงินสดเงินสดเนี่ย
อืม
นะครับก็ยอมระลอกแรก แต่ว่าระลอกหลังเนี่ยคือตัวเลขมันมันต้นทุนมันมันหนึ่งหนึ่งในห้า
ใช่
นะครับหายไปครึ่งหนึ่ง อย่างไรก็ตามเถอะนะครับมันก็ยังเป็นส่วนที่ นะครับที่ยังได้ประโยชน์อยู่เพราะว่า อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับเป้าหมายเรื่องคอนโดเรื่องที่ดินเนี่ย ที่จะใช้ ระบบเงินดิจิตอล
อืม
นะครับที่เป็นการฟอกเงิน โดยใช้เทคโนโลยีเนี่ย ผมว่าบ้านเมืองเราเนี่ยนะครับกำลังกำลังเดินเข้าสู่ความหายนะอย่างใหญ่หลวงมากที่สุด ผมก็มีความวาดหวังกันว่า เรื่องคุณสมบัติของนายกรัฐมนตรี เรื่องกรณีของชั้นสิบสี่เนี่ย คนที่มีหน้าที่เนี่ยอย่าได้ปล่อยให้มันเนิ่นนาน
อืม
เพราะยิ่งปล่อยให้เกิดความเสียหายขึ้นเนี่ยมันมันแก้ไขปัญหายากนะ
ใช่ใช่
บางเรื่องเรื่องทั่วไปเนี่ยนะครับความจริงก็ เรื่องเป็นจำนวนมากเป็นเรื่องเก่า
อืม
นะครับถ้าใครไม่เคยฟังก็คิดว่าเป็นเรื่องใหม่ แต่ว่าไอ้เรื่องที่กำลังจะทำเนี่ย
อืม
นะครับที่มันเป็นความเสียหายเนี่ย และมันเป็นผลประโยชน์ที่มองไม่เห็นว่าเป็นผลประโยชน์ชาติได้อย่างไร คือผมเองก็เห็นว่าประเทศมันเดินมาถึงจุดเสียหายมาก เพราะแต่ละเรื่องแต่ละราวนั้นเนี่ยนะครับ แต่ละฝ่ายได้ปล่อยปละละเลย แม้ว่าเราอาจจะคิด เรื่องการเข้าสู่คิลลิ่งโซนก็ตาม ผมเองก็วาดหวังว่า หลังจากมีการแถลงนโยบายเสร็จ ถ้าเอากันตามเนื้อผ้าเนี่ย
อืม
เรื่องสนามกอล์ฟอันพายนี่ตายง่ายที่สุดเลย
ใช่ใช่
เรื่องสนามกอล์ฟอันพายเป็นอื่นไม่ได้เลยนะครับเทียบเคียงยังไงเนี่ยนะครับเข้าเรื่องจริยธรรมเนี่ยอย่างไรก็หลุดยาก นะครับเรื่องข้อสอบรั่วก็อาจจะต่อสู้ถูๆไถๆกันไปได้นะ แม้ว่าจะพยานประจักษ์หลักฐานมากมายก็ตาม
คืออาจจะเป็นผู้ได้ได้ได้รับประโยชน์แต่ว่าไอ้ตัวเชื่อมต่อเนี่ยมันไม่ถึง
อ่า แต่ว่าถ้าเอาให้ตายเลยเนี่ย
เอาได้นะ
นะครับ
เอาเอาไม่เรื่องนี้ก็เอาได้แต่เอาเอาไอ้เรื่องอันทายเมื่อกี้ละหนักสุด
หนักๆสุดนะครับเพราะมันจะดิ้นมุมไหนก็ดิ้นไม่ออก
เออ
นะครับเพราะฉะนั้น ผมเองก็อยากจะดูเหมือนกันว่าคนที่มีหน้าที่เนี่ยเขาจะทำกันยังไง ส่วนเรื่องชั้นสิบสี่เนี่ย
อืม
นะครับปปช.บัดนี้ได้ภาพทีวีวงจรปิดแล้วยัง
อืม
นะครับเพราะว่าตัวเองกล้ากล้าไปขอในสิ่งที่เขาว่ากล้องเสียเนี่ย
เมื่อวาน
แสดงว่ามีของ
เออเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้เขาพูดว่าเขากินไวน์หนักไปหน่อยตั้งแต่กลับมาหรืออะไรเนี่ยพูดในอะไรพูดเมื่อวานในบนเวทีอะ
อ่า
ว่าเขากินไวน์มากไปหน่อย
คือคือพูดเยอะแม้กระทั่งเรื่องการสัมภาษณ์สื่อเกาหลีเนี่ย ไม่รู้ว่ามีการบันทึกวิดีโอที่คดีหนึ่งสองที่ว่าสบายมาก
อืม อืม
อืมครับ
อืม
แต่ว่าที่ ที่หลักก็คือว่าไม่รู้ว่าเขาบันทึกวิดีโอ
แต่ถ้าคุณกินไวน์แสดงว่าคุณไม่ได้ คุณไม่เข้าเงื่อนไขที่จะได้สุขภาพคุณไม่ได้พักโทษนะเพราะคุณบอกคุณกินไวน์ได้เนี่ย
อ่า อ่า คือเอาอะไรกันไม่ได้เลย
อืม
นะครับไม่ว่าจะแสดงบทขึงขังยังไงแต่บทเลี้ยวนี่เลี้ยวสนิท
อืม
การการันตีเรื่องการรัฐประหารอะไรมาการันตีตัวเองยังไม่รอด
อืม
น้องตัวเองก็ไม่รอด แล้วก็ทั้งสองครั้งตัวเองก็เป็นสาเหตุนะ
ใช่
และครั้งนี้เนี่ยถ้าจะมีอีกครั้งหนึ่งตัวเองก็เป็นสาเหตุอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคือเรื่องทั่วไปผมก็ฟังกันมาแล้วหลายรอบ แต่ว่าเรื่องที่กำลังจะทำใหม่เนี่ย นะครับและก็ดูทิศทางว่าถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ไม่ต้อง นะครับไม่ต้องไปคิดเป็นอื่นหรอกว่าใครเป็นผู้มีอำนาจตัวจริงในทางปฏิบัติ และที่สำคัญที่สุดก็ออกมาพูดให้มากทุกวัน นะครับให้มากยิ่งขึ้น เราก็จะได้ดูน้ำยาของสังคมนี้เหมือนกันว่า ว่าจะเอากันยังไงคือถ้อยคำเมื่อวานเนี่ยนะครับบรรดากองเชียร์ก็บอกบัดนี้พลิกฟื้นแล้ว แต่ว่าถ้าไปดูในทางเนื้อผ้าเนี่ยนะครับผมว่านี่กำลังจะเริ่มต้นวิกฤตรอบใหม่นะ คนที่มีสติสัมปชัญญะเนี่ยนะครับเขาจะยอมให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาไม่ได้นะ เพียงแต่ว่านะครับไอการเหลิงลมลูกแก่อำนาจทั้งปวงนั้น แล้วไม่รู้จักสถานะของตัวเองนั้น ผมว่าจะนำสู่ความหายนะกันอีกรอบหนึ่ง คือทุกเรื่องราวนี่นะครับมันเต็มไปด้วยแบบเดิมๆก็อธิบายดูเหมือนว่าประชาชนจะได้ประโยชน์ แต่ว่าท้ายที่สุดมันก็คือทับซ้อน
ชุดแรกนี่เงินน้อย
ครับ
เงินก้อนใหญ่สามแสนเนี่ยจะไปอยู่ที่ชุดหลัง
ที่ ชุดหลังซึ่งจะเป็นดิจิตอลวอลเล็ต
เออ
จะผ่อนคลายอารมณ์ความรู้สึกในช่วงแรก ทีนี้เนี่ยนะครับ ผมมองเห็นว่า สภาพรัฐบาลแบบนี้ในวันประชาชนอาจจะอ่อนแอนะแต่ผมเชื่อว่าความตื่นตัวของประชาชนจากการกระตุกของ ของคุณทักษิณเนี่ยมันจะเริ่มรุนแรงขึ้นทุกขณะนะ
อืมอืม
คือ สังคมมันมีความอึดอัด ประชาชนก็มีความอึดอัด มันไม่ใช่เรื่องนี้นะครับยังไงถ้าไปฉายวิสัยทัศน์ก็ย่อมเหนือว่าเศรษฐาเหนือว่านายกอุ๊งอิ๊ง
อืม
นะครับแต่ว่า คุณเป็นบุคคลที่ที่มีปัญหา นะครับแล้วก็แม้ว่าในส่วนการเมืองอาจจะสมยอมกันได้นะแต่ว่าไม่ใช่ส่วนของประชาชน ผมว่าทิศทางเนี่ยนะครับมันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอีกรอบหนึ่ง ซึ่งภาคประชาชนที่ผมกับมินุเขาพูดเสมอว่า ถ้าภาคประชาชนไม่แข็งแรงเนี่ยเราก็จบแบบเดิมเอง
อืม
เพราะว่านี่นี่พาพาเขาเดินกับดักทั้งสิ้นนะ
แต่ว่านี่เสียหายกว่าเดิมมากนะ
เสียหายดิ
เสียหายกว่าเดิมเยอะมาก
นะครับเพราะว่าแต่ละเรื่องให้เกิดการกระทำขึ้นมาวันนี้ก็เห็นแล้วว่าว่าเป็นความประสงค์ของใคร
อืม
นะครับก่อนหน้านี้ก็ ความจริงคนก็แทบไม่เชื่อตอนสมัยเศรษฐาทวีสินนะพอวันนี้มันปรากฏตัว
อืม
นะครับการันตีมีรายละเอียด
อืม
นะครับมากกว่ารัฐบาลที่ผ่านมา
เออ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในแต่ละเรื่องราวผมว่ามันกำลังจะใกล้จุดจบเต็มทีแล้วแหละ จุดจบที่ว่าก็คือหมายความว่าเป็นการทายท้าประชาชนถ้าประชาชนไม่แข็งแรง
อืม
นะครับเราก็ต้องเสียกันเรียงกันตามลำดับ รวมกระทั่งการทำหน้าที่กันในแต่ละส่วน ผมเชื่อว่าคนที่เขานะครับดำเนินการเรื่องนี้ก็คงจะจะรอ
อืม
นะครับแล้วก็จับจังหวะกันและหลังจากนั้นก็นับถอยหลังกัน เพราะนะครับนานวันคือความหายนะของชาติ